น้องบอกว่าเนื้อดีเวอร์ดีจริงๆนะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาทำสไลม์น้องบอกว่าเนื้อดีมากนะคะแล้วก็ดีเวอร์เวอร์เลยนะคะน้องบอกวิธีทำไว้ด้วยถ้ายังไงเราไปลงมือทำกันเลยค่ะน้องบอกใส่กาวน้ำใสแปดช้อนโต๊ะนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
จากนั้นนะจะใส่น้ำยาล้างจานลงไปน่าจะใส่ขวดแหละน้องบอกว่าสี่ช้อนใส่เข้าไปในขวด Papapha ใช้สี่ปืนแล้วกันแล้วเขย่าให้เกิดฟอง คนให้หมดเป็นยังไงเนี่ยมันจะมีน้ำอยู่ตรงเนี้ยก้นๆนิดนึงตรงนี้เห็นปะใสๆนิดนึงอันนี้คือหมดที่สุดแล้วหมดกว่านี้ก็หมดแรงค่ะ <laughs> เราก็เทจริงๆเขาบอกว่าเทเฉพาะฟองก็ได้ นี่เราใส่ฟองเยอะขนาดนี้เราก็คนกาวกับน้ำยาล้างจานให้เข้ากันค่ะว่าให้ใส่แป้งลงไปนะคะสิบช้อนค่ะไม่ได้บอกว่าแป้งอะไรถ้าเป็นช้อนก็คงจะเป็นพวกแป้งเนี่ยแหละนะ แป้งข้าวโพดแป้งมันแป้งอะไรอย่างเงี้ยถ้าสิบปื๊ดก็จะมโนว่าเป็นแป้งแคร์ได้นะ
Okay.
หนึ่งเอาสิสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
คน เยอะมากนะ
คนดู มันมี texture ที่แบบว่าฟองกับแป้งเข้ากันแล้วมันดูละมุนมากๆทุกคนเหมือนไอติมวานิลาอะไรประมาณนี้อ้าเหมือนอยู่ดูดิ
นี่ค่ะทุกคนเขาก็เข้ากันแล้วนะนี่เข้ากันแล้วจะเป็นเนื้อเนียนๆแบบนี้นะเหมือนเนื้อโมจิเลยทุกคนแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นตัวสลามนะต้องใส่น้ำยาทำสลามลงไปเดี๋ยวลองใส่ดูเนาะ ได้แล้วค่ะน้องบอกว่าเนื้อดีเวอร์ดีจริงๆนะคะดีไม่เหมือนกาวน้ำใสหรือกาวน้ำขุ่นที่ให้เราได้ค่ะเพราะว่าปกติกาวน้ำขุ่นจะยืดแล้วก็ฟินใช่ไหมกาวน้ำใสก็จะจิ้มแล้วก็ฟินใช่ไหมแต่ส่วนอันเนี้ยบีบแล้วฟินทุกคนนี่เดี๋ยวทำให้ดู สมมติเป็นอย่างนี้ใช่ไหมบีบมันจะเป็นเนื้อ texture เหมือน ไอศครีมที่มันกำลังจะละลายทุกคนเวลาบีบเข้าไปมันมีความรู้สึกเหมือนทรายมหัศจรรย์อยู่ในเนี้ยเห็นไหมมันจะดูเป็นขาดขาดเหมือนเนื้อโมจิที่เราเวลาเรายืดแบบเนี้ยยืดที่มันจะขาดอ่ะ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  feel มันประมาณนั้นนี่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 ยืดแบบเนี้ยใช่ แบบนั้นเลยทุกคนมันเซอร์ไพรส์มากๆเลยอ่ะแล้วก็หนึบหนึบแบบหนึบมากอ่ะจิ้มได้อยู่นะจิ้มได้อยู่ทุกคนแต่เวลาบีบอ่ะมันมีความแบบเจอมันคล้ายๆแบบมันนวลเนียนมากๆทุกคนสูตรนี้ดีจริงขอบคุณมากเลยนะคะที่น้องแชร์เข้ามาเนาะใน YouTube นี่แหละ Papapha บังเอิญไปเห็นพอดีเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะขอตัวไปบีบเล่นก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย จุ๊บๆ